เหตุการณ์เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมารถยนต์ของผู้ใช้ทางบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้อย่างชัดเจนโดยรถจักรยานยนต์ขับขี่ซ้อนกันมาสองคนซึ่งขับขี่มาในช่องทางขวาก่อนที่จะแซงรถยนต์ขึ้นไปโดยที่สัญญาณไฟแดงหยุดรถเนี่ยยังเหลืออีก สิบเจ็ด วินาที ในขณะนั้นเป็นไฟเขียวสำหรับข้ามทางม้าลายค่ะซึ่งก็มีคนเดินข้ามทางม้าลายมาด้วยกันสองคนและรถจักรยานยนต์ก็ได้พุ่งเข้าชนกับคนข้ามทางจนล้มกลิ้งไปกับพื้นถนน จุดเกิดเหตุก็คือทางม้าลายหน้าโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ซึ่งเป็นจุดที่เคยเกิดอุบัติเหตุลักษณะเดียวกันขึ้นมาแล้วนะคะเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตก็คือแพทย์หญิงวรารักษ์ สุภวัฒน์จริยากุลแพทย์ผู้ชำนาญการด้านจักษุวิทยาภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือว่าหมอกระต่ายค่ะ พนักงานรักษาความปลอดภัยโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์เปิดเผยนะคะว่าแม้ว่าจะเคยเกิดอุบัติเหตุรุนแรงขึ้นแต่ว่าที่ผ่านมาก็ยังเกิดเหตุซ้ำรอยอยู่เป็นระยะค่ะเพราะว่าผู้ขับขี่ไม่เคารพกฎสัญญาณไฟจราจรค่ะ
ถ้ารถใหญ่รถเก๋งรถอะไรเนี่ยเขาตามกฎนะ
เออ
ดูดูแล้วอ่ะ
มอไซค์นี่จะฝ่าจะฝ่าส่วนใหญ่
มอไซค์เนี่ย เจ็ดเก้าสี่หกศูนย์ผู้ใหญ่ออกนะ
แล้วส่วนใหญ่ใครแบบคนข้ามถนนนี่เขาแบบเดินเดินทำเดินเดินข้ามตามไฟแดงไหม
ใช่ มีจะมีก็แต่พวกเด็กนักเรียนคึกคะนอง
อ๋อ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะหลังเข้ารับการรักษาพยาบาลผู้ประสบเหตุเนี่ยก็ได้เดินทางกลับเกาหลีใต้ไปแล้วค่ะโดยมอบอำนาจให้ผู้แทนดำเนินการยื่นคำร้องเรียกค่าสินไหมทดแทนต่อศาลตามขั้นตอนทางกฎหมายขณะที่พนักงานสอบสวนสน.พญาไทได้นัดผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บแล้วก็ส่งต่อศาลแขวงดุสิตในวันพรุ่งนี้ค่ะ